สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วง Tips and Tricks by พี่หมาครับ กับเกม Black Desert Online ครับ วันนี้ครับพี่หมามี combo ที่หลายๆ คนเนี่ยสอบถามกันเข้ามาเยอะเลยครับสำหรับ Hassassin สืบทอดสาย Storm Berserk ครับ หรือว่าสายพายุ Critical ครับสำหรับสายนี้เนี่ยเป็นสายที่หลายๆ คนนิยมเล่นกันตอนนี้ครับ ก็จะทำให้ตัว Hassassin เองเนี่ยมีอัตราติด Critical ครับสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 92% เลยครับ มาจากอะไรบ้างครับ มาจากวัตถุโบราณบวกแร่สุกสว่าง เซตที่ชื่อว่าโจมตีมฤตยูครับ โอกาสติด Critical 14%ครับ Add-on tier 3 2 skill ครับ 30%ครับ ใช้สลับกันไปสลับกันมานะ buff skill ผ่าสันเขาครับ 30%ครับ อัตราติด Critical ครับ 5 ช่องครับ 18%ครับ รวมทั้งหมดครับเป็นอัตราติด Critical 92%ครับสำหรับเซตนี้เนี่ยสายนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ Hassassin เนี่ยมีโอกาสติด Critical เกือบ 100%เลยครับ มีแค่เพียง 8%เท่านั้นที่ไม่ติดครับ โอเคครับ ต่อไปครับ เรามาดูเซต combo ที่ผมเลือกใช้บ้างครับ ว่ามีอะไรบ้างสำหรับเซต combo ที่ผมเลือกใช้เนี่ยผมจะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 รูปแบบนะครับ รูปแบบแรกครับ เราจะเป็น skill spam และ buff รูปแบบที่ 2 ครับจะเป็น combo เซตใหญ่ครับ รูปแบบที่ 3 ครับ จะเป็น skill เสริมครับ รูปแบบแรกเลยครับ skill spam และ buff ครับ เราจะกดใช้ SF คลิกซ้าย Space Bar และคลิกขวาครับ แบบนี้ครับ เซต skill นี้สามารถกดใช้ได้ตลอดเวลา เพราะเป็น skill ที่สแปมได้ครับ พี่หมาจะเลือกใส่ add-on กับทั้งหมด 3 และ 4 skill นี้ครับ ต่อไปครับเราจะเข้าสู่ combo เซตใหญ่กันครับ ส่วน combo เซตใหญ่เนี่ยพี่หมาจะแบ่งง่ายๆ ให้ทุกคนได้ฝึกกันครับ 3 part part แรกครับ เราจะเริ่มต้นจาก skill Quick Slot ที่ชื่อว่าลมหายใจแห่งอาว และต่อด้วยเควียงกิจเควียงกิจเนี่ยจะต้องใส่ใน Quick Slot เท่านั้นครับ หากคุณอัพ skill แม็กนัทแล้ว เราจะไม่สามารถใช้ลงคลิกขวาได้ จะต้องใส่ใน Quick Slot เท่านั้นนะ ต่อมาครับจะใช้ skill Shift C ครับ part ที่ 2 ครับ จะ Dash แล้วกด C กด Shift คลิกขวา Space Bar และ Shift X ครับ part ที่ 3 ครับ Dash ข้าง Shift คลิกซ้าย Shift F แล้วก็ Shift Q แบบนี้ครับ skill พายุครับ dash ออกมาด้วยการคลิกซ้ายครับ เขวี้ยงกิจครับเพื่อเพิ่ม AP และสั่งพายุ และ Shift C ครับ จบ part แรกครับ part ที่2ครับให้เรา dash ด้านข้างด้านไหนก็ได้ครับแล้วแต่ถนัด แล้วกด C Shift คลิกขวา Space Bar จบด้วย Shift X ครับแบบนี้ครับ part ที่3ครับ เราจะใช้ skill Shift คลิกซ้าย Shift F แล้วก็ Shift Q dash ก่อนนะครับเพื่อ cancel แบบนี้ครับ ก็จะครบ3 part ครับ แล้วทีนี้เราเอาทั้ง3 part มารวมกันครับให้เป็น combo เซตใหญ่ จะใช้ได้แบบนี้ครับ แบบนี้เลยครับ เราอาจจะเสริม ด้วย skill เรียก buff ก่อนครับ หรือว่า skill spam ไปก่อน แบบนี้ครับ เป็นอันเสร็จครับสำหรับ combo ลองไปฝึกกันดูครับ3 part ง่ายๆ หลังจากนั้นครับ skill จะติด cooldown ให้เราใช้ skill เสริมครับที่เอาไว้รอตอน cooldown ยังไม่มาครับจะมี Shift E ครับ skill จากแม็กนัสครับลงคลิกขวา และ skill Shift Z ครับ3 skill นี้เนี่ยจะช่วยทำให้ cooldown ของ skill ที่เราใช้ไปเนี่ยกลับมาครับเอาไว้คั่นรอ cooldown นะครับ ก็มาลองดูอีกทีครับ buff ตัวเองครับ ครับสามารถวนได้เรื่อยๆครับอาจจะมีบาง skill เนี่ยที่ cooldown ไม่ทันครับเราสามารถข้ามไปได้เลยครับ และนี่ครับคือทั้ง3รูปแบบของการใช้ skill ใน combo ของ Hassassin สืบทอดสาย Storm Berserk ครับ by พี่หมาครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนครับที่อยากจะเล่น Hassassin สายนี้นะครับ ก็ลองนำไปฝึกดูครับและสามารถนำไปปรับใช้ปรับแต่งปรับ add-on ต่างๆครับสุดท้ายนี้ครับผมมี add-on gem แล้วก็เซตแรกสุขสว่างมาฝากกันครับไปชมกันเลย ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากๆนะครับ ขอบคุณ supporter ทุกท่าน ขอบคุณแฟนเพจทุกท่านด้วย ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Follow เป็นกำลังใจให้พี่หมาครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ Tips and Tricks หน้าครับ เลิฟๆครับ